อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องโรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะ เรื่องที่อาจเรื่องแผนที่ตั้งแล้วก็ห้องเรียนต่างๆ ในโรงเรียนของเรานะคะ วันนี้นะคะมีนิทานมาฝากนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟัง สักครู่นะคะ
กุ้งกิ่งไปโรงเรียน
กุ๋งกิ่งไปโรงเรียนนะคะ
เรื่อง มนฤดีทองกลอย ภาพนพดลกำจรไพศาล
ได้ยินไหมคะ
เอกอี้เอกเอกไก่กุ่งคอขัน
น้องอิ่มเองได้ยินไหมลูก
ดวงตะวันโผล่พ้นขอบฟ้า กุ้งกิ่งงัวเงียตื่นนอน เอาหน้าซุกหมอนขอนอนต่ออีกหน่อยนะ แม่ปลุกลุกเถอะกุ้งกิ่งขี้เซาจริงๆเลยนะลูกจ๋า รีบตื่นล้างหน้าแปรงฟัน วันนี้วันสำคัญจำได้ไหมจ๊ะ กุ้งกิ่งตื่นขึ้นทันใดพลันนึกขึ้นได้วันเปิดเทอมนี่นา
สวัสดีค่ะลียา
รีบล้างหน้าแปรงฟันเร็วไว ใส่ชุดนักเรียนใหม่ เอาแป้งทาหน้า ปีนปีนเสียงแตรรถ รีบวิ่งหน้า ไปก่อนนะแม่จ๋า ตื่นเต้นวันเปิดเทอมใหม่ กุ้งกิ่งดีใจ เดิน เข้าแถวร้องเพลงชาติไทย ออกกำลังกายยืดเหยียดขา เจอเพื่อนใหม่น่ารักนิสัยดี ชวนกันระบายสีศิลปะหรรษา เล่นสนุกกลางแจ้งตอนสาย เล่นทรายปีนตะข่ายไปลื่นชิงช้า ใกล้เที่ยงล้างมือสะอาดสะอ้านกินข้าวกลางวันอ้ำอร่อยดีจ้า เสร็จแล้วล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดนอนสีหวาน ประแป้งเต็มหน้า นั่งล้อมวงตรงหน้าคุณครู ครูขาพวกหนูอยากฟังนิทานหรรษา คุณครูใจดีเล่านิทานเรื่องราวสนุกสนานของเหล่านางสุขใจ ร้องยักย้ายซ้ายร้องเก็บของหญิง
นะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูลูก
ค่ะ
อ่านี่คุณครูเรียนแล้ว
นะคะคุณครูให้เด็กๆดูนิทานเรื่องกุ๋งกิ่งไปโรงเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมที่เราทำที่ โรงเรียนใช่ไหมคะ กิจกรรมที่โรงเรียนมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งเรียน มีทั้งนอนนะคะ มีเต้นออกกำลังกายนะคะ มีทานข้าวทุกอย่างเราทำที่โรงเรียนเลยนะคะ
กึ่งกิ่งก็ปวดฟันจัง
สู่บทเรียนแล้วคุณครู ไปก่อนนะคะ
ถุงจำใจ
ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเรียนที่ตั้งนะคะ แล้วก็อาคารในโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลทองอุ่นนะคะ
อุ่น
สถานที่ตั้งของโรงเรียนของเราก็คือ นะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอท่าตูมนะคะ บ้านเลขที่นะคะสองร้อยห้าสิบเอ็ดหมู่เจ็ดนะคะตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะโรงเรียนอนุบาลทองอุ่นของเรานะคะเป็นโรงเรียนนะคะมีตั้งแต่ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะมีอนุบาลแล้วก็จนถึงป
อืม
หก นะคะ จะพาเด็กไปดูนะคะ
ป หก
ห้องเรียนต่างๆภายในโรงเรียนนะคะที่ห้องเรียนของเรานะคะอันนี้เป็นห้องเรียนอาคารหนึ่งนะคะเราได้ปรับปรุงนะคะห้องเรียนใหม่นะคะโดยทำใหม่หมดทั้งอาคารเลยนะคะทั้ง อ่า ชั้นวางของมีผนังมีพื้นนะคะเราทำใหม่หมดเลยอันนี้เป็นห้องนะคะที่อยู่ใน ตึกอนุบาล อาอาคารหนึ่งนะคะ
แข็งแรงมาก
ต่อไปนะคะเป็นรูปของอาคารสองนะคะอาคารสองนะคะจะอยู่ด้านในสุดนะคะติดกับวัดป่าน้อยท่าตูมนะคะเป็นตึกนะคะสองชั้นนะคะ
แข็ง
ต่อไปเป็นอาคารสามนะคะ อาคารสามจะเป็นตึกสูงสามชั้นนะคะและพวกเราอนุบาลสองก็ได้ไปใช้สถานที่นี้ก็คือเราจะได้ไปเรียนคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งห้องคอมพิวเตอร์จะอยู่ที่อาคารสามนี่เองค่ะ และตอนกลางวันใช่ไหมคะเด็กๆเดินกลับมาจากทานข้าวเด็กๆก็สามารถแวะซื้อน้ำซื้อนมนะคะที่สหกรณ์ของเราก็ตั้งอยู่ที่อาคารสามเหมือนกันค่ะ
ได้ไหม
นี่เขาไปซื้อ
ต่อไปนะคะที่โรงเรียนก็ยังมีสระว่ายน้ำนะคะอยู่ด้านหน้าโรงเรียนเลยค่ะเด็กๆของเราจะชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะพอถึงเวลาว่ายน้ำนะคะก็จะได้เรียนกับคุณครูนะคะก็จะมีคุณครูเบนซ์นะคะสอนว่ายน้ำแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะมีโรคระบาดก็คือโควิดนั่นเองค่ะเราก็เลยนะคะหยุดมาโรงเรียนแล้วก็ไม่ได้เรียนว่ายน้ำกันเลยตอนนี้นะคะเพื่อสุขภาพของเราเราต้องรักษาสุขภาพกันก่อนนะคะ
อืม
มีคำศัพท์นะคะมาฝากนะคะคำศัพท์เมื่อวานนะคะตัว คิว วันนี้ให้เด็กๆทบทวนอีกรอบนึงนะคะ
เป็น
อืม
มาดูคำที่หนึ่งนะคะ
หนู
อ่าเด็กๆนะคะออกเสียงตามคุณครู
มีตัวเยอะด้วย
นะคะ
ออกเสียงตามคุณครูสิคะ
คิ้วขวขว
นิ้วขวขว
ควีน
ควีน
พระราชินี
พระราชินี
เก่งมากค่ะต่อไปคิ้วขวขว
คิ้วขวขว
quiet
ควายเอ็ด
quiet แปลว่า เงียบนั่นเองค่ะต่อไป คิ้วขวขว คิ้ว
ใหม่ไหม
แปลว่าผมเปียนะคะตอนนี้ผมใครยาวสามารถเปียได้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าคิวนะคะผมเปียนั่นเอง
ผม
คิว
นะคะอันนี้เป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว
อืม
คิว นะคะมีเยอะแยะเลยแต่วันนี้นำมาฝากเด็กๆแค่สามคำก่อนนะคะอ่ะอีกรอบหนึ่ง Queen พระราชินี
พระราชินี
อ่ะ Queen
วีน
พระราชินี
พระราชินี
Quiet
ควายเอ็ด
เงียบ
เนี่ย
คิว
เนี่ย คิ้ว
คิว
ผมเปีย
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 เก่งมากค่ะวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะต่อไป พาเด็กๆมาดูพยัญชนะไทย
น้องคะดูตัวอะไรคะ
อันนี้ตัว
จอ
เอ่ยใครตอบคุณครูได้บ้างคะ
จออะไรคะ
อะไรคะ
อะไรคะ
จอจาน
หนูเสียงดังๆ
ยัง
อาจารย์ค่ะ
เนี่ยมันก็แม่มันนั่งนั่งจะอะไร
โอ้เก่งมากเลยค่ะตบมือเยี่ยมให้ตัวเองหน่อยหนึ่งสองสามเยี่ยมนะคะจอจานนะคะจอจานก็ออกเสียงว่าจอนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปฝึกเขียนจอจานนะคะเด็กๆสามารถใช้นิ้วนะคะลากตามเส้นบนจอเลยนะคะ
เราจะต้อง เราต้องทำอะไร ในตัวให้จอจาน
อืม
เราเริ่มจากจุดนะคะอ่าลากได้ตรง อ่าโทรศัพท์เด็กๆได้นะคะลากตามเราเริ่มจากจุดด้านนี้นะคะแล้วก็ลากเส้นให้มันเป็นกลมๆก่อนนะคะ
เอาลากสิคะลากตามโทรศัพท์เลย
ลงมาด้านล่างนะคะ
อ้าว เออ
แล้วค่อย
ลากไปเลย
ขึ้นมาด้านบนนะคะแล้วก็โค้งเหมือนสายลุง โอ้
<laughs> อย่าตา
ขอค่ะคุณครูเอาใหม่นะคะ อ่า
เอามา
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
เอาเอาคุณโค้งสวยๆ เออสวย
ของคุณครูไม่สวยเมื่อกี้คุณครูเอาใหม่นะคะ
ๆเอออ่า
นี่
โอเค
แล้วค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นพยัญชนะจอจานนะคะ อ่า
อาจารย์เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
จอจานนะคะต่อไป ตัวอะไรเอ่ย
ชอ อะไรคะ
ชอชิงค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ ชิงค่ะชอชิงชอชิงชอนะคะออกเสียงว่าชอนั่นเอง
ชอชิงค่ะ
นะคะ เดี๋ยวจะพาเด็ก
ชอ
ไปฝึกเขียนชอชิงคล้ายๆกันกับจอจานเลยค่ะแต่ว่าชอชิงมี
เอาเดี๋ยวก่อน
สอง
ก่อนค่ะ
รอบนะคะมาดู
มันจะได้
เอา
รอบที่หนึ่งนะคะทำเป็นม้วนหัวกลมๆนะคะลากมาจนสุดด้านล่างนะคะเฉียงมานิดนึงแล้วก็ค่อยมาม้วนวงกลมด้านหลังนะคะแบบนี้
อืม เออ อืม
แล้วก็ลากขึ้นมาจนสุดด้านบนตรงนี้เลยนะคะ
เออ สวยมาก
เก่ง เลยค่ะชอชิงออกเสียงว่ายังไงนะคะ
ชอชิง
เก่งมากค่ะชอ
ล่างด้วย
ชอนะคะ
ชอชิงค่ะ
นะคะ
ชอชิง
ไปทบทวนนะคะสระนะคะสระเดียวหมดเลยนะคะ
อืม
อ่าโอเคเพื่อนๆออกเสียงตามก่อนนะคะ อ่า สระตัวที่หนึ่งนะคะสระอา
สระอา
ค่ะสระอา
สระอา
สระ
สระอา สระอี
สระอี
สระ
สระอี
สระ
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 อือ
สระอือ
สระเออว่าตาม
สระอือ
สระอือ
อือ
สระเออ
สระ
ว่าตามยัง
สระ
สระ
อู
และก็
เสียงดัง
ตัวสุดท้ายสระอะไรนะคะ
อืม สระ
อู
เก่งมากเลยค่ะตัวสุดท้ายเป็นสระอูนะคะสระอูนั่นเองอ่ะวันนี้จะให้เด็กๆนะคะมาลอง
คนที่
ฝึกสะกดคำพยัญชนะ จอจานนะคะ
จอจาน
อ่ะมาดูคำที่
จอ
จอจานประสมสระอาออกเสียงว่าจออะจา
จะ จออะจา
เก่งมากค่ะต่อไปนะคะจอจานประ
สระอา
จอ
สระอา
จออาจา
จา
จละ
จอจออีจิ
จอ
จอจานประสมสระอีจอ
อี อี อี
อีจีนะคะ
อี อี
พร้อมกันนะคะจอจานประสมสระอีอ่านว่า จอ
อื
อี
จออี
เก่งมากค่ะต่อไปจอจาน
จอจานผสมกับสระอือ
ประสมสระ อืออ่านว่า
อ
จอ
วะ
อือ
ถือ
รออือ
จออือ
อือ
จานประส มสระอืออ่านว่าจอ
จออือ
อือ
อือจือ
อือนะคะ
อือ
ต่อไปจอจานประสมสระอุ
เสียงดังไป
จออุ
จออุ
จู โจ อู
เก่งมากค่ะต่อไปจอจานประสมสระอูอ่านว่าจอ
จอ อู
อู อู
มากเลยค่ะอ่ะคุณครูขอฟังอีกรอบนึงนะคะ
อืม
ทีจู
เอาจอจะ
อ่ะจออะจา
จอ
จออาจา
จออา
จออี
จออี
จี
จออีอี
จออีจี
จออีจี
จออือ
จออุ
จออุอืออือ
จอ
จออือ
อือ จือ
จือ
จออุ
จือ
จออุ
ออุ
อู
จออุจู
จออูจู
จอ อู
ออู
จู
อือ
เก่งมากค่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่า ก็อาจจะ
ครูขออนุญาตลบ
ทางนี้
จอ
นะคะเสร็จแล้วอ่าเก่งมากค่ะ อันนี้เป็นการทบทวนออกเสียงนะคะพยัญชนะจอจานและ
จอ
สระเดี่ยวนั่นเองนะคะ
ทำไมวันนี้มันต้องใจจัง
นี่ก็ตั้งใจด้วยคนจริงเนาะ
อ่ามาดูค่ะ
เราจะได้ชัดหลัก
ที่คุณครูพาเด็กๆเรียนไปนะคะวันนี้จะมาทบทวนว่าจำได้กันหรือเปล่านะคะ อ่าเด็กๆจ๋ามาด
ให้
ู
น้องหน่อย
รูปที่คุณครูให้มา เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันเป็นอะไร
แกนะคะ
เก่งค่ะช้อยจริง
ยิง
เขียนยังไงนะคะ
ขอละคัง
มีนะคะ
ขอขวด
ด้านด้าน จอมันจะมีดินสอเด็กๆแล้ว
อยู่ด้านไหน หายหน่อย ค่ะ
ชอชิงอันไหนชอชิง
ตา ตาอยู่ไหน
จอชิงอยู่ไหนคะจอชิง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่
โอเคเดี๋ยวคุณครูนะคะ อู้มีคนวงกลมให้แล้วเก่งมากเลยนะคะมาดูกันค่ะว่าใช่ไหมชอชิงออกเสียงว่าโฉ
มาคังคือนี้
อืม
คือมา
จอชิงที่
ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ
สามสี่
ตอบ
ขอ
ทบทวนนะคะ คอระคังคอ
วาง
อ่าเด็กๆวง
กอระคัง
นี้
หน่อยค่ะ คอระฆังอยู่ตรงไหนคะเก่งมากเลยค่ะไข่มุกวงกลมแล้ว
นี่
ถูกไหมคะ
อืม
จะ
ถูกถูกค่ะ
ตัวค่ะ
ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะขอขวดค่ะ
หัวขวดค่ะเอา
นี่ค่ะ
ตัวไหนนะคะ
วงกลม
ขวด
ตัวนี้ นี่เหรอ
แถวข้างล่างลูกลูกจ๋าแถวข้างล่าง แถวที่ตรงกันกับขอขวดเลยนะคะ รูปขวดนะคะ
น้องนัททำคุณศึกษา
อันนี้เหรอ
ค่ะ ถูกต้องเก่งมากเลยนะคะ อ่าสุดท้ายแล้ว
เป็นไม่ใช่ไหม
คอ
อืม
คอ ตัวไหนนะคะคอคน่
นี ขอบคุณ
นี่นะขอบคุณนี่
เนี่ย
นี่ขอบคุณเออ
โอ้เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย
ขอบคุณที่มือ
อืม
ถูกต้องถูกหมดเลย แสดงว่าเด็กๆยังไม่ลืมใช่ไหมคะ โอ้ย
ใช่ค่ะ
ทวนกันบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ลืม อ่าคุณครูขออนุญาตลบก่อนนะคะ
ลบเลยลบเลย
โอเค เมื่อกี้พาเด็กๆเรียนไปแล้วทั้ง อ่า
ยี่สิบ
ที่ขึ้นต้นด้วยตัว คิว นะคะ พยัญชนะก็เรียนไปแล้วมีตัวจอจานกับชอชิงสองตัวนะคะ ต่อไปนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือมาหน้านี้นะคะ อ่าเขาบอก
อืม
นี่
หมดแล้วค่ะ
ของวงนี้
หมดแล้วค่ะ
จะเป็นโรงเรียนของเราและก็ โรงอาหารของเรานะคะ เขาบอกว่า เอ๊ เด็กๆคิดดูนะคะว่า ห้องเรียนของเรากับโรงอาหารเนี่ย มีอะไรที่ไม่เหมือนกัน นะคะ
เออ
และก็มีอะไรที่เหมือนกัน นะคะ อ่ามาดูห้องเรียนของเรานะคะ ให้เด็กๆนะคะ คิดดูว่ามีอะไรที่ ไม่เหมือนกับโรงอาหาร
โรงอาหารกับโรงเรียนอันไหนเหมือนกัน
อาปี เรียนอาหารหรือโรงเรียนเรียนยาก
แล้วให้เด็กๆนะคะว่า ไป
โรงเรียน
ระหว่างห้องเรียน ห้องเรียนของเราอ้อก็ไป เรียนหนังสือใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็คุณครูก็พาเต้นออกกำลัง
ไปไหน
กายใช่ไหมคะ อ่า
อืมได้ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
ห้องเรียนก็ได้นอนกลางวันใช่ไหมคะ เรายังเด็กอยู่เราต้องนอนกลางวันใช่ไหมคะ อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า โรงอาหาร
ไม่ การ์ตูนสนุกสนุกเหมือนเดิม
ไว้
ไม่มีใคร
ทานอาหารใช่ไหมคะ ตอนเที่ยงเรา ไปทานอาหารที่โรงอาหารนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอะไรที่มันเหมือนกันนะ
โรงเรียน
โต๊ะ โต๊ะนั่งกินข้าวมัน
นับหรือยัง
มัน
คือ
มัน
ห้องเรียนของเราแล้วก็
โต๊ะโรงเรียน
อาหารของเรานะ
อืม
เหมือน
อยู่ใน
โรงเรียนได้นั่งโต๊ะไหม
โรงเรียน
นั่ง
ตรงนี้ก็ให้เด็กๆวาดรูปโรงเรียนของ
โต๊ะกินข้าว
ให้โต๊ะกินข้าวโต๊ะโรงเรียนนี่แหละ
เรา อ่าตรงนี้ก็วาดรูปโรงเรียนของเรา
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้เด็กๆวาดรูปโรงเรียนของเราเอ๊ะวาดยังไงโรงเรียน เป็นหลังคา ไหมคะนี่ ที่โรงเรียนนะคะ ใหญ่ๆ
ก็คือจริงๆ
ตึกนะคะเป็นชั้นเรียน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่โรงเรียน
โรงเรียนอนุบาลทางอื่น
ค่ะตรงนี้ที่เหมือนกันก็คือห้องเรียนของเรานะคะ ก็อยู่ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ และก็อย่าลืมนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราจะมีเสาธง
ไม่ต้องเราต้องมีโอทงสาวทงต้อง
อืม
เราทงประเทศไทยเลย
ว่ายังไงเนาะสวยๆต้องว่าสวยๆแน่เลย
อืม
มีเสา
ต้องทำ
น้องนับตังวาดนะคะวาดนี่คุณครูให้วาดเลย
ที่โรงเรียนของเราก็มีเสาธง
วาดตรงนี้
อยาก
อืม
นะคะ
เป็น
ใช่ไหมคะ
ทำเลยนี่วาดแบบคุณครูนี่ ทำเลยคนเก่ง
เป็น
และก็ที่ห้องเรียนของเรา เราใช้สำหรับเรียนหนังสือ เรียนหนังสือเนาะก็จะมีกระดาน
ตรงกลางนี่ลูกตรงกลางนี่
กระดานนี้ก็จะเป็นตารางนะคะกระดาน นะคะแล้วคุณครูก็จะสอน นะคะ A B C วาดยังไงเนาะสวยๆ
ไหนกันเนี่ย
เอาไว้เรียนหนังสือนะคะก็จะมีรูปนะคะคุณครู
อ่าวาดลงไป อืม เออ
เรียน
เออแล้วประตู เออก็เสร็จแล้ว
แล้วก็จะมี
แล้วข้างๆก็คือ ข้างๆเออ เก่งมาก อืม เก่ง นี่อะไรนี่
แล้วก็มีโต๊ะนั่งเรียนโต๊ะนั่งเรียนแค่ วิเค
เออนี่นี่นี่เห็นไหมนี่คุณครูคุณครูทำนี่ เด็กๆกำลังจะมาโรงเรียนแล้วน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นคุณครู
ไหนเด็ก
นี่ไง
ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีนักเรียน นะคะนักเรียน
อืม
เอ๊ะว่า
คืออะไรเหรอ
นักเรียนนี่
นักเรียนจะมาเข้าโรงเรียนนี่ไงคะนี่ เอ้ยเข้ามาแล้วตรงนี้เห็นไหมน้องนับตัง
เรียน
ทำประตูไว้นี่
ไอ้ ไอ้
อืม
นับตังค์น้อง
เออนับตังจะไปโรงเรียนแล้ว
ดาวทำงาน
ไม่ได้บอก
โอเค
เออเก่งมาก
ไม่อันนี้ขายาวมาก
อืม
ขายาว
อืม
อันนี้ประตูเหรอ
จ้า
โอเค ก็วาดรูปนักเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งนักเรียนผู้หญิงแล้วก็นักเรียนผู้ชายนะคะ เด็กๆต้องวาดสวยๆแน่ๆเลย ของคุณครูวาดยังไม่สวยนะคะ โอเค นักเรียนผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงนะคะ ส่วนโรงอาหารโรงอาหารเราเอาไว้ใช้ทานข้าวใช่ไหมคะ ก็จะมีถาดอาหาร ถาดอาหารนะคะ ของอนุบาลเราก็จะมีถาดอาหารอันเล็กสำหรับน้องอนุบาล ก็จะมีช้อน แล้วก็จะมีส้อมใช่ไหมคะ เราเอาไว้ทานข้าว คุณครูลองวาดแล้วสวยๆได้แค่นี้เลยนะคะ เพราะว่าคุณครูใช้เมาส์ นะคะ โอเคของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ที่โรงเรียนของเรานะคะ ที่เหมือนกันก็คือห้องเรียนแล้วก็โรงอาหารอยู่ในโรงเรียนนะคะ ส่วนห้องเรียนเอาไว้เรียนหนังสือนะคะ แล้วก็โรงอาหารไว้ใช้สำหรับทานข้าวใช่ไหมคะ ใครเสร็จแล้วยกให้คุณครูดูหน่อยนะคะ ใครสวยที่สุดรู้เก่งมากเลยค่ะ เก่งมาก นั่นสวยมากค่ะ อู้สวยมากเลยค่ะ อ่ารออยู่คนที่ยังไม่เสร็จคุณครูรออยู่นะคะ วาดสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรียนเสร็จแล้วอย่าลืมเข้าไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ กับ Teacher เจน่านะคะ รอเด็กๆอยู่ตอน สิบโมงนะคะ